โน้ตของคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือเป็น เหมือนกับเครื่องดนตรีอื่นๆ มีตั้งแต่ A ถึง G A B C D E F G โดยที่ A เริ่มจาก ตรงนี้ครับ ดูสามอัน มันจะมีสีดำสามอันติดกันเนาะ สามอันติดอันติดกันแล้วตรงเนี้ยแง่งตรงเนี้ยเนี่ย คือตัว A นะครับ แสดงว่าตรงนี้ ก็คือ A เหมือนกัน นี่ก็คือ A นี่ก็คือ A โอเคนะ A A แล้วอะไรต่อก็ไล่ไปเลยครับ A B C D E F G หมดละแล้วกลับมาที่ A เหมือนเดิม A B C D E มันก็ไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าไล่ลงก็ A G F E D C B A นี่คือไล่ลง แค่นี้เลย ถ้าจำตรงนี้ได้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก และเดี๋ยววิดีโอถัดไปเราจะมา ทำแบบฝึกหัดกัน อ่า ทีนี้โน้ตตัวดำล่ะครับ มันเป็นยังไง ถ้าตรงนี้เป็น A B C แล้ว ตัวดำก็คือเป็น sharp กับ flat sharp เนี่ยสูงขึ้นครึ่งเสียง flat ต่ำลงครึ่งเสียง นี่คือ A ถ้า A A sharp ก็คือวิ่งไปด้านนี้ นี่คือ A sharp อันนี้คือ B ถ้าลดลงครึ่งเสียง นี่คือ B flat แค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าเรารู้ว่านี่คือ A ถ้าลดลงครึ่งเสียง เรียกว่า A flat ถ้านี่เป็น G ขึ้นครึ่งเสียงคือ G sharp เข้าใจอยู่มั้ง ไม่ยากนะ เพราะฉะนั้น G sharp กับ A flat ก็คือตัวเดียวกัน อันนี้คือ C C sharp กับ D flat ก็คือตัวเดียวกัน โอเค ง่ายๆ F F sharp คือตรงนี้ G G flat ก็อยู่ที่ว่าเราอ้างอิงกับอะไร อ้างอิงกับ G อันนี้เรียกว่า G flat อ้างอิงกับ F อันนี้เรียกว่า F sharp โอเค ผ่านง่ายๆ แค่นี้เลยครับ จบ เพราะฉะนั้นทวนอีกครั้งหนึ่ง เริ่มที่ A คือตรงนี้ A B C D E F G ถ้า sharp ด้วยล่ะ A A sharp B C C sharp D D sharp E F F sharp G G sharp A หมดละเหมือนกัน มันเป็นชุดชุดชุดเหมือนกัน ตรงนี้ก็ไปต่อ A A sharp B C C sharp D ขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค แค่นี้เลยครับ บทนี้ เรารู้พื้นฐานแล้วเดี๋ยว วิดีโอต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดดีกว่า พี่จะถามแล้วให้เราตอบว่าตัวที่พี่กดคือตัวอะไร อ่าเจอกันวิดีโอถัดไป